แอบถ่ายหนุ่มๆตัดหญ้าฮะ รู้สึกวันนี้เขาขยันนะ บอกว่าอยากจะตัดหญ้าเลยอ่ะ เลยให้ไปซื้อน้ำมันมาละแล้วก็ให้ยืมเครื่องตัดหญ้าของลุงชู เอานะครับ ลูกใครหลานใครเนาะนี่เนาะ ทำไมขยันแท้ ลูกใครหลานใครเนาะขยันแท้ ลูกเขยบ้านไหนเนาะ ท่านดอกเป็นคนบ้าถ่ายรูป หยิบกล้องขึ้นมา เอ๊ะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่10วันที่13สิวันนี้ ใช่เปล่าเอ่ย น่าจะใช่นะฮะปี63นะครับ เดือน ตุลา นะฮะ เก็บคลิปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ไอ้น้องตีนะครับเขาขยันนะฮะอยากจะตัดหญ้าก็เลย ไปขอยืมเครื่องตัดหญ้าลุงชูมานะฮะ ก็เลย อยู่บ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นบอกว่าจะไปโรงเรียนแล้วนะฮะ อีกปี2ปีก็จบแล้วนะครับนะฮะ นะฮะ เก่งจังเลยลูกเขยบ้านไหนเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปให้เขาดูนะครับนี่เลยนี่เลย <laughs> ดอกตะแบกโฟโต้ เก็บภาพครับ